ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเดินทางไปงานดนตรีในต่างประเทศ ฝันว่าเดินทางไปงานดนตรีในต่างประเทศเป็นฝันดีค่ะ ท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขมากขึ้น ในอดีตท่านน่ะเคยมีความรักแล้วผิดหวัง ท่านจะได้เริ่มต้น ท่านเคยเสียใจเคยผิดหวังในเรื่องความรัก แต่ครั้งนี้ท่านจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ท่านจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ และมีเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่ามาชอบ ในอดีตท่านเคยอกหัก แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านจะมีความสุขและมีคนใหม่ๆ จะได้แฟนอายุน้อยกว่า ในอดีตเนี่ยท่านน่ะเคยวางแผนทางธุรกิจเอาไว้ ปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่ท่านเคยมีการ planning แผนงานทางธุรกิจ แผนการทางธุรกิจของท่านน่ะในปัจจุบันเนี้ยมันประสบความสำเร็จ และมีคนจำนวนมากชื่นชมและนิยมชมชอบในสิ่งที่ท่านดำเนินการทำอยู่ เลขนำโชค ห้า เก้า สาม ห้า เก้า สาม รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ